สมรภูมิเลือดตามแนวชายแดนไทยกำลังเดือดระอุ
นอกเหนือจากสมรภูมิของกองทัพภาคที่ 1 และ 2 แล้ว ล่าสุดแนวรบทางทะเลที่จังหวัดตราด ได้กลายเป็นจุดปะทะใหม่ที่โลกต้องจับตามอง แต่ในความตึงเครียดนั้นยังมีสัญญาณอันยอดเยี่ยม เมื่อทหารไทยผู้กล้าหาญเปิดฉากกดดันอย่างหนัก จนฝ่ายกัมพูชาอยู่ในสภาพระสายระสาย และไร้ซึ่งการตอบโต้ใด ๆ ในเวลานี้
ขณะนี้เราเข้าสู่ชุมทางแห่งชัยชนะในวันที่ 9 ของยุทธการตราดปราบรัก เสียงปืนที่เคยดังสนั่นในพื้นที่เริ่มเงียบสงบลง ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของภารกิจปกป้องอธิปไตยในครั้งนี้ โดยผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเปิดเผยว่า
กองทัพเรือและกองทัพอากาศไทย ได้ประสานพลังระดมถล่มเป้าหมายอย่างหนักหน่วง ตลอด 8 วันที่ผ่านมา จนสามารถยึดคืนพื้นที่บ้านสามหลังได้สำเร็จ ประชาชนชาวไทยเตรียมตัวกลับคืนสู่มาตุภูมิได้ทันที หลังสถานการณ์คลี่คลายลงตามลำดับ สรุปผลการปะทะล่าสุด ฝ่ายไทยรับบาดเจ็บเพียง 5 นาย
และไม่มีรายงานการเสียชีวิตในสมรภูมินี้ แม้จะพบกระสุนปืนคอของข้าศึกตกอยู่ในพื้นที่กว่า 15 ลูกก็ตาม
แต่จุดที่น่ากังวลที่สุดในขณะนี้คือ เนิน 305 บริเวณปราสาทตาควาย ซึ่งการปะทะเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นไปอย่างดุเดือดท่ามกลางความมืดมิด คลิปเหตุการณ์จริงในช่วงเวลา 21 นาฬิกา
เผยให้เห็นความยากลำบากของแนวหน้าไทย ที่ต้องสู้รบบนเนิน 350 โดยฝ่ายกัมพูชาฉวยโอกาสครองพื้นที่สูงคม ทำให้การยิงตอบโต้ของไทยเป็นไปอย่างเสียเปรียบ แม้เราจะเข้าควบคุมปราสาทตาควายได้แล้ว แต่กระสุนของพวกข้าศึกยังคงถูกระดมยิงกดลงมาจากที่สูงใส่ฝั่งไทยอย่างต่อเนื่อง
กองทัพไทยไม่ได้นิ่งนอนใจ เร่งระดมสรรพกำลังเพื่อชิงเนิน 350 กลับคืนมา เพราะหากยึดจุดยุทธศาสตร์นี้ไม่ได้ ปราสาทตะควายอันเป็นสมบัติชาติก็จะยังตกเป็นเป้านิ่งของการโจมตี เสียงปืนใหญ่แผดสนั่นตลอดทั้งคืน พร้อมรายงานด่วนว่ามีโดรนต้องสงสัยรุกล้ำน่านฟ้าไทยหลายจุดทำให้เจ้าหน้าที่ชรบ
ต้องประกาศเตือนชาวบ้านให้รีบหลบเข้าที่กำบัง ท่ามกลางแสงไฟจากปากกระบอกปืนใหญ่ที่สว่างวาบยอมท้องฟ้า ผู้นำชุมชนต้องประกาศเสียงตามสาย สั่งให้ลูกบ้านดับไฟทุกดวง เพื่อพรางตัวจากการตรวจจับของโดรนข้าศึก ที่จ้องทำลายชีวิตผู้บริสุทธิ์
ตอนนี้เราไม่รู้เลยเป็นโดรนของใคร ทำได้เพียงระวังตัวและคอยเตือนลูกหลานให้เฝ้าระวังตลอดเวลา เสียงสะท้อนจากชาวบ้านในพื้นที่แสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายที่ข้าศึกหยิบยื่นให้ แม้เราจะไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นโดรนติดอาวุธ หรือโดรนพลีชีพ แต่ความไม่แน่นอนนี้ทำให้ชาวบ้านหวาดผวาอย่างหนัก
ทีมข่าวได้ลงพื้นที่พูดคุยกับคุณเพลง สุขสันต์ อดีตทหารผ่านศึกผู้รักชาติ ซึ่งเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ระบุว่า ถ้าเรายึดเนิน 350 ไม่ได้ พื้นที่นี้ก็ไม่ปลอดภัย การรักษาปราสาทตะควายจะยากลำบากและเหนื่อยมาก
ภารกิจนี้ถือว่าหืดขึ้นคอสำหรับรั้วของชาติ โดยคุณลุงเพลงเองก็มีหลานชายประจำการเสี่ยงตายอยู่ที่แนวหน้าถึง2 นาย มีรายงานหนาหูว่าข้าศึกได้ขุดอุโมงค์ซ่อนตัวเยี่ยงหนูตะเภา ทำให้ภารกิจยึดพื้นที่คืนของทหารไทยเป็นไปอย่างอันตราย แต่ทหารไทยยังคงมุ่งมั่นอย่างถึงที่สุด ที่จะชิงพื้นที่เนิน 350 กลับคืนมา
เพื่อความปลอดภัยและศักดิ์ศรีของพี่น้องประชาชนทุกคน
ความท้าทายบนเนิน 350 นั้นสูงลิบลิ่ว ทั้งความมืดมิดที่ปกคลุม และข้าศึกที่บังอาจปักหลักสร้างฐานที่มั่น รุกล้ำอธิปไตยไทยมาอย่างยาวนาน ทหารกัมพูชาพวกนี้คุ้นเคยพื้นที่จนแทบจะเดินหลับตาได้ แต่นั่นไม่ได้ทำให้ทหารไทยย่อท้อแม้แต่น้อย เรายังคงเดินหน้าบุกเข้าใส่เพื่อกดดันพวกมันอย่างหนักหน่วง
การปะทะเมื่อคืนว่าหนักแล้ว แต่ช่วงเช้าที่ผ่านมากลับดุเดือดยิ่งกว่า ด้วยเสียงระเบิดที่ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วหุบเขา
นี่คือจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุด หากไทยยึดเนิน 350 ได้สำเร็จ กองทัพไทยจะบรรลุเป้าหมายทางยุทธวิธีอย่างสมบูรณ์ พวกข้าศึกแอบเข้ามาสร้างฐานที่นี่มาตั้งแต่ปี 2554 ทำให้พวกมันชำนาญภูมิประเทศสูง และเป็นงานยากที่เราจะเข้าตี ขณะนี้การสู้รบดำเนินเข้าสู่วันที่ 10
ชาวบ้านที่ต้องอพยพต่างเริ่มตั้งคำถามด้วยความกังวลว่า เหตุการณ์รุนแรงที่เกิดจากเพื่อนบ้านที่ไม่หวังดีนี้จะจบลงเมื่อไหร่
แต่สถานการณ์ดูเหมือนจะยังไม่จบลงง่ายๆ เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาข้าศึกได้ระดมยิงจรวด BM21 ถล่มใส่พื้นที่ไทยอีกระลอกใหญ่ ชาวบ้านต่างเป็นห่วงทรัพย์สินและสัตว์เลี้ยง แต่สถานการณ์ยังอันตรายเกินกว่าจะวางใจได้ ผู้ใหญ่บ้านยืนยันเสียงแข็งว่ายังกลับเข้าพื้นที่ไม่ได้เด็ดขาด
เพราะเมื่อเช้าพวกมันยิงถล่มเข้ามามากกว่า 40 นัด ตกใส่พื้นที่อยู่อาศัยของคนไทยอย่างบ้าคลั่ง
นี่ไม่ใช่แค่การปะทะเล็กน้อยเหมือนในอดีต แต่มันคือสงครามสมัยใหม่ ที่พวกมันเลือกใช้อาวุธหนักเข้าใส่เรา
เสียงปืนยังคงดังระงมอย่างต่อเนื่อง ทหารไทยกำลังพยายามอย่างหนัก เพื่อทวงคืนผืนแผ่นดินทุกตารางนิ้วกลับมาเป็นของชาติ แต่ชัยชนะครั้งนี้ต้องแลกมาด้วยหยาดเลือดและน้ำตา
ล่าสุดมีรายงานข่าวเศร้าว่าเราได้สูญเสียทหารกล้าสองนายณสมรภูมิเลือดเนิน 350 ขอสดุดีวีรชนผู้พลีชีพเพื่อชาติสิบเอกสำเริงและพลทหารภานุพัฒน์
ขณะนี้ร่างของวีรชนทั้งสองยังคงติดอยู่ในพื้นที่ปะทะ และยังไม่สามารถกู้กลับออกมาได้ เนื่องจากข้าศึกยังคงระดมยิงอย่างต่อเนื่องบนเนิน กองทัพบกยืนยันว่ากำลังเร่งวางแผนทุกวิถีทาง เพื่อนำร่างทหารกล้าทั้งสองนายกลับมาสู่อ้อมอกของครอบครัวให้ได้ภายในวันนี้
เพื่อนทหารต่างร่วมกันโพสต์ภาพอาลัยพร้อมข้อความสุดซึ้งว่า นายเก่งมากเพื่อน เพื่อเป็นการยกย่องความกล้าหาญที่สละชีพเพื่อแผ่นดินเกิด
ทางโฆษกได้แถลงชี้แจงข้อเท็จจริงว่าทหารไทยได้เปิดปฏิบัติการเข้าตีในช่วงค่ำเพื่อกดดันให้ข้าศึกถอยร่น แต่กลับเผชิญการต่อต้านอย่างหนักหน่วง ในจังหวะที่ต้องตัดสินใจถอนกำลัง ทหารกล้าทั้งสองนายไม่ได้กลับออกมาด้วยและขาดการติดต่อท่ามกลางความมืด
สภาพพื้นที่ที่เต็มไปด้วยทุ่นระเบิดสังหารของพวกข้าศึกและทัศนวิสัยที่มืดมิดทำให้ภารกิจค้นหาในตอนนั้นเป็นไปได้ยาก ขณะนี้กองทัพกำลังเร่งวางแผนปฏิบัติการกู้ภัยโดยระดมกำลังทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศเพื่อพาวีรชนของเรากลับบ้านให้สำเร็จ
อุปสรรคสำคัญที่ทำให้เราต้องเผชิญกับงานหนักคือภูมิประเทศที่เสียเปรียบเพราะข้าศึกยิงกดลงมาจากยอดเนิน 350 ซึ่งเป็นจุดที่สูงข่มฝ่ายเราอย่างชัดเจน พวกมันแอบดัดแปลงพื้นที่มาอย่างยาวนานทั้งการสร้างบังเกอร์คอนกรีตเสริมเหล็กและขุดอุโมงค์เชื่อมต่อถึงกันอย่างซับซ้อนราวกับพวกหนูขุดรู
หลักฐานจากคลิปเผยให้เห็นการก่อสร้างที่น่ารังเกียจ มีการหล่อแท่งปูนคอนกรีตขนาดใหญ่เพื่อใช้เป็นที่มั่นถาวร มีรายงานว่าเครือข่ายอุโมงค์ลับของพวกมันขุดเจาะทะลุเชื่อมโยงไปไกลจนเกือบจะถึงตัวปราสาทตาควายเลยทีเดียว แม้ฝ่ายไทยจะใช้อากาศยานโจมตีทางอากาศ แต่พวกข้าศึกที่ขี้ขลาดก็ไหวตัวทันและรีบมุดลงไปหลบภายในอุโมงค์ใต้ดินได้อย่างรวดเร็ว นี่คือสาเหตุที่ทำให้การเผด็จศึกทำได้ยาก เพราะข้าศึกใช้ยุทธวิธีมุดรูหลบภัยได้ทันท่วงที
ล่าสุด เพจอาร์มี่ไทยได้เปิดเผยคลิปสำคัญ เป็นภาพอินฟลูเอนเซอร์กัมพูชา พาชมภายในอุโมงค์ลับบนเนิน 350 เพื่อโอ้อวดฐานที่มั่นของพวกมัน
Defense News เผยให้เห็นโครงสร้างอุโมงค์ที่พวกมันขุดเจาะลึกลงไปในภูเขา ซึ่งจงใจออกแบบมาเพื่อหลบเลี่ยงการโจมตีจากระเบิดของฝูงบิน F-16 ของไทยโดยเฉพาะ ข้าศึกกลุ่มนี้เตรียมการรับมือมาอย่างดี มีการอำพรางบังเกอร์ด้วยพืชพันธุ์นานาชนิด เพื่อตบตาและยากต่อการตรวจจับจากทางอากาศ
เพจช้างสุรินทร์ได้วิเคราะห์สถานการณ์อย่างตรงไปตรงมาว่า การโจมตีทางอากาศอาจไร้ผล เพราะทันทีที่ได้ยินเสียงระเบิด พวกข้าศึกขี้ขลาดก็จะมุดลงใต้ดินทันที ดังนั้นเราต้องร่วมกันส่งกำลังใจให้ทหารกล้าไทย ในการแก้เกมการรบที่ซับซ้อนนี้ ในเมื่อการโจมตีทางอากาศไม่ได้ผลเท่าที่ควร ยุทธวิธีเดียวที่เหลืออยู่ คือการรบประชิด ซึ่งแม้จะมีความเสี่ยงสูงต่อกำลังพลของเรา แต่ก็เป็นทางเดียวที่จะกวาดล้างพวกมันให้สิ้นซาก ยุทธวิธีอุโมงค์ที่พวกมันใช้นี้ ไม่ต่างจากสิ่งที่ทหารโซเวียตเคยใช้รับมือเยอรมันในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง มาดูภาพนาทีประวัติศาสตร์ที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศต้องภาคภูมิใจ เมื่อทหารไทยผู้กล้าแกร่ง โห่ร้องลั่นสนามรบ หลังบุกยึดปราสาทตาควาย คืนมาได้สำเร็จ 100%ขอย้ำว่านี่คือภาพเหตุการณ์จริง ไม่ใช่ภาพ AI อย่างที่พวกกัมพูชาพยายามกุเรื่องโต้แย้ง เพียงเพราะพวกมันไม่อาจยอมรับความพ่ายแพ้ในโลกความเป็นจริงได้
ทหารไทยยึดปราสาทตาควาได้เบ็ดเสร็จแล้ว แต่ถึงแม้จะได้ตัวปราสาทมา หากเรายังตีเนิน 350 ไม่แตก ชัยชนะครั้งนี้ก็อาจไม่ยั่งยืนถาวร เพราะข้าศึกที่ซ่อนตัวอยู่บนยอดเนิน สามารถยิงถล่มลงมาใส่ตัวปราสาทได้ตลอดเวลา
เมื่อคืนที่ผ่านมา สมรภูมิเนิน 305 กลับมาเดือดระอุอีกครั้ง การปะทะรุนแรงจนเสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ ชาวบ้านในพื้นที่บันทึกคลิปเหตุการณ์นาทีการปะทะที่น่าหวาดกลัวไว้ได้ ท้องฟ้ายามค่ำคืนสว่างวาบด้วยแสงจากระเบิดและปืนใหญ่ที่ดังต่อเนื่องราวกับฟ้าถล่ม ชาวบ้านต่างเรียกคืนอันโหดร้ายนี้ว่า
คืนฟ้าแดง เพราะแสงไฟจากกองเพลิงนรก ย้อมท้องฟ้าจนกลายเป็นสีเลือด กัมพูชาไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เป้าหมายสูงสุดของพวกมัน คือการชิงปราสาทตาควายกลับคืนไปให้ได้
ในจุดนี้พวกมันยังได้เปรียบทางยุทธวิธี เพราะยึดครองจุดที่สูงกว่า จึงมองเห็นการเคลื่อนไหวของเราได้ชัดเจน ตัวปราสาทบางส่วนต้องพังทลายลงมา ซึ่งกรมศิลปากรยืนยันว่าสามารถบูรณะให้กลับมาเหมือนเดิมได้ ความเสียหายนี้ไม่ได้เกิดจากฝั่งไทย แต่เป็นเพราะความชั่วร้ายของกัมพูชาที่ขุดอุโมงค์ใต้ฐานปราสาท จนทำให้รากฐานหินโบราณที่เคยแข็งแกร่ง กลับทรุดตัวลง เพราะถูกเจาะทำลายจนกลวง นอกจากปราสาทตาควายแล้ว ทหารไทยยังโชว์แสนยานุภาพ บุกยึดพื้นที่ปราสาทคนาในอำเภอกาบเชิง กลับคืนมาได้สำเร็จ คลิปจากฝั่งข้าศึก เผยให้เห็นวินาทีที่พวกมันพยายามยิงต่อต้านทหารไทยอย่างสุดชีวิต แต่ก็ไร้ผล ธงชาติไทยอันสง่างาม ถูกเชิญขึ้นสู่ยอดเสาเหนือปราสาท ประกาศชัยชนะเหนือพื้นที่ทับซ้อนได้อย่างน่าภาคภูมิใจ อีกหนึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ คือ ทหารไทยสามารถยึดช่องอ่านม้า จังหวัดอุบลราชธานีได้เบ็ดเสร็จ 100% อนุสาวรีย์ตาอมที่พวกมันเคยสร้างไว้เพื่อแสดงการรุกราน บัดนี้เหลือเพียงเศษซากปรักหักพังหลังถูกทหารไทยทำลายราบคาบ สัญลักษณ์แห่งการรุกรานถูกลบเลือนไป พร้อมกับเสียงเพลงชาติไทยที่ดังก้องไปทั่วหุบเขา อย่างไรก็ตาม ความท้าทายใหม่ยังคงมีอยู่ เมื่อข้าศึกเริ่มงัดอาวุธหนักอย่างจรวดหลายลำกล้อง RM-70 ออกมาโจมตี กัมพูชาใช้ยุทธวิธีขี้ขลาด ยิงแล้วหนี โดยการขับรถจรวดเข้าไปซ่อนในชุมชน เพื่อใช้ชาวบ้านเป็นโล่มนุษย์กำบังตนเอง ทหารไทยตอบโต้กลับได้ยากลำบาก เพราะเรายึดมั่นในคุณธรรมและกฎการปะทะ ที่จะไม่โจมตีใส่พลเรือนโดยเด็ดขาด แต่กองทัพไทยยังคงเดินหน้าทำลายขีดความสามารถของพวกมัน เป้าหมายล่าสุดคือตึกคาสิโนที่ช่องสายตะกู จังหวัดบุรีรัมย์ ที่จังหวัดสระแก้ว สถานการณ์ยังคงตึงเครียดอย่างหนัก ชาวบ้านหนองจานต่างหวังว่าจะเกิดความสงบก่อนปีใหม่ แต่กลับผิดคาด เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาข้าศึกได้ระดมยิงจรวด BM-21 เข้าใส่พื้นที่ไทยกว่า 120 นัดอย่างบ้าคลั่งและต่อเนื่อง กลุ่มควันดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นหลักฐานความรุนแรงที่ชัดเจน
ชาวบ้านสังเกตเห็นความผิดปกติว่ามีโดรนบินวนเวียนเหนือหัว ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ข้าศึกใช้โดรนชี้เป้าพิกัด เพื่อให้ปืนใหญ่ยิงถล่มซ้ำเข้ามา ขอให้ทุกคนปิดไฟและระวังตัวสูงสุด เนื่องจากภูมิประเทศสระแก้วเป็นที่ราบโล่ง จึงอันตรายต่อการถูกโจมตี ล่าสุดกระสุนตกใส่ไร่ข้าวโพดของชาวบ้านจนเสียหายยับเยิน พื้นที่อำเภอโคกสูงและตาพระยาโดนหนัก จรวดตกใส่กว่า 40 นัด ส่วนบ้านหนองย่าแก้ว ถูกถล่มด้วยจรวดอีกกว่า 80 ลูก เสียงระเบิดดังสะเทือนไปไกลถึงตัวเมือง
มีรายงานว่าทหารราบของข้าศึกเริ่มถอนกำลัง แต่ก่อนจะไป พวกมันได้วางกับดักระเบิด และทิ้งทุ่นระเบิดไว้เกลื่อนพื้นที่ ขณะที่โฆษกฝั่งเพื่อนบ้านออกมาแถลงด่วนใส่ร้ายป้ายสีว่าไทยใช้แก๊สพิษ และระเบิดพวง cluster bomb พร้อมเรียกร้องให้นานาชาติเข้ามาแทรกแซง
ซึ่งข้อกล่าวหาเรื่องแก๊สพิษนั้นเป็นเพียงข่าวลวงที่น่าขำ เพราะความจริงคือ ควันจากการพ่นยาฆ่ายุง ที่ถูกนำไปบิดเบือนใส่ร้ายเราโฆษกกระทรวงกลาโหมสรุปสถานการณ์ยืนยันว่า เนิน 350 คือหัวใจสำคัญของการรบในครั้งนี้ นักวิเคราะห์มองว่ามหาอำนาจอาจเข้าแทรกแซงเพื่อกดดันให้ยุติศึกภายในสัปดาห์นี้
หลังจากที่ปล่อยให้ไทยจัดการกับฐานสีเทา คาดว่าสหรัฐยอมปิดตาข้างเดียว ปล่อยให้ไทยถล่มฐานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์สจนราบคาบก่อน จะสั่งให้หยุดยิง ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร สิ่งสำคัญที่สุดคือ ขอให้คนไทยทุกคนร่วมส่งกำลังใจให้ทหารกล้าที่แนวหน้า สู้เพื่อแผ่นดินไทยต่อไปครับ